ครับ กราบสวัสดี ช่วงแรกของวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ อ่าสำหรับชิ้นนี้แรกนี้ท่านใดบ่ถึงหวยก็บ่ต้องเสียใจนะครับ อ่าเดี๋ยวสิมา ขายงัวให้ถึกๆไปเลี้ยงกันครับพี่น้องครับ อ่าคลิปนี้ผมสิร่วมชุดให้ด้วยครับพี่น้องครับ อ่า เป็นชุด ขึ้นกำไรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นงัวดีบ่มีตำหนิส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ อ่า ซื้อซี่แถมหนึ่งครับพี่น้องครับชุดนี้ครับ อ่าซื้อซี่แถมหนึ่งหมายความว่าไงเดี๋ยวผมสิพามึงครับมันเป็นแม่ลูกเมียสองคมแล้วงัวสาวอายุหกเดือนตัวหนึ่งครับ อ่า ในราคาสามหมื่นห้าพันนี่ครับ นี่ อ่าแม่ที่หนึ่งนี่เป็นแม่สาวอายุหกเดือนครับ นี่ครับ อันนี้แม่สาวนะครับ อ่าแม่รุ่นทองทุกโคมนี่ครับ อ่านี่ก็เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวกแม่โบดครบเครื่องลูกสาวอยู่ห้าเดือน อันนี้ก็เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกลูกสาวอยู่สามเดือนบวกไปหาสี่เดือนแม่รุ่นทองทุกคมนี่ในราคาสามหมื่นห้าพันบาทเลยครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับซื้อสี่แถมหนึ่งเขาว่า เลยแม่ลูกเมียเลยแม่สาว อ่าสวยๆครับพี่น้องครับ มันจะชัดครับพี่น้องครับ นี่อัน ชุดนี้ หาโตสามหมื่นห้าพันนะครับ ส่วนชุดนี้แม่ลูกเมียงัวลูกแรกกับแม่ลูกผู้เออโทษที่ครับแม่ลูกเมียงัวลูกตัวที่สองกับแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สอง อ่า ชุดนี้ก็เอาไป สามหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับสี่ตัว อ่ามันดีคนละอย่างครับ อ่าดีคนละอย่างบางไหน อ่ามันอ่างกอครับกับลูกมันดีกว่า อ่าเปรียบเทียบกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ตัวแม่ลูกเมียนี่แม่เพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่นสีแดงนี่ครับ นี่ตัวแม่ลูกผู้นี่ตัวแม่ แม่สีอ่าดำเม็ดบักขามแดงนี่ฮะแดงดำเนี่ยครับ นี่ตัวแม่ นี่ตัวลูกชายเพิ่น มูลูกกับสี่ห้าเดือนครับพี่น้องครับ สนใจชุดใดโทรมาหาผมได้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ราคาเราเล่ากันไปเลยครับพี่น้องครับ ซื้อบ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งข้อกะเช่นเดิมจะโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันครับ นี่ครับของเฮา อ่า บ่มีค่ารถบวกเพิ่มแน่นอนครับตกลงสำใดก็เอาสำนั้นครับบ่มีตำหนิจะโคมเลยครับพี่น้องครับ มึงชัดๆอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แล้วเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ